แม่มันความสุขแต่กูว่าออกลอกหมด ปิดสวิตช์เว้ย เย็ดแม่นอนตามเกียงปง ความสุขเข้าใจหรือเปล่า ความสุขเข้าใจหรือเปล่า อุบาทว์จริง พี่ทองกับพี่โถนี่สนุกมาก นึกก็ได้ นึกระบายใจแล้วนี่ ไอ้ทองมาได้โตแต่แรก ไอ้ทอง ไอ้ทองไม่ใช่คนธรรมดาครับ ไอ้ทอง แต่แรกนี่เคยไม่รู้ประวัติไอ้ทองมารู้ไหม พี่ทองนี่เป็นใครเนี่ยครับพี่โถ ไอ้ทองนักฆ่าแต่แรก โอ้ย ไอ้ทองนักฆ่า ไอ้ทองนักฆ่า มึงเหล่านั้นแหละ เหล่านั้นหลายแกควังแต่กูนักฆ่าอะไรกันแต่เด็ก ไอ้ต้มรูเป็นหนูป่ะ จะเจ๋งเหรอ เหล่านั้นแหละตัว แม่มึงกินโย่ได้เปรตนี่กูแหละ ไอ้ทองนักฆ่า ไอ้ทองนักฆ่า ไอ้ทองเวลาแทงก็แทงหม่อม แทงหม่อม มึงจำได้ไหม เมื่อเต็มแทงคนชายตั้งเวลานำจ้า หมองป่าน คนแหลงกันตั้งคนหน้าแค่หมด ก็ว่าเพื่อ ก็ว่าดู หมองพ่อทอย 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 นั่นแหละ ไอ้เต้าจะเจ็ด เรานั่นแหละ เรา เอ็ดแม่มกินโย่อะไรเปรตนี่ โอ้ อัน อยู่ได้ 3 เดือน ไอ้ทองแทงคนหญิงตั้งไว้แล้ว แทงคนหญิงตั้งไว้แล้ว ก็กะแม่ทอยอัน หมองป่านอยู่ละ คนแหลงกันรถมันว่าดู หมองแม่ทอย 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 นั่นแหละ ไอ้ตาเล็กจะเจ็ดเว้ย เรื่องอะไรต้องก็ได้ก็ว่า ก็ได้ เดี๋ยวแกต้องอ่ะ เฮ้ย คนนี้กินปลิ้นนอกออกในดีคนที่ แล้วปักปลิ้นนอกออกใน ไอ้ต้มเล้งตกปีล คำว่าหมองพ่อทอย มึงเข้าเกียร์ถอยหลังแลที แล้วปักเข้าเกียร์ถอยหลังเลย คำว่าหมองพ่อทอยคือมันบอก ไอ้ยะ หมองแม่ทอย ไอ้ยะ เย็ดแม่มลงในถ้วยปัดตับกูเป็นนายตัวนะ ชาติอุบาทว์ปีกลั่นว่าปะ ทำไมพี่ทอง นี่ใครคบก็คบ ใครโต้ผมใจคบแล้ว ทำไมครับ อุบาทว์ เย็ดแม่ม วันก่อนพาป้ายมาขึ้นไว้หน้าบ้านกูตัวตืบ ป้ายไร ตั้งศูนย์ถ่วงล้อซ่อมช่วงล่าง ไอ้โตพาขึ้นไปบ้านมึง ใช่ โตมึงเปิดร้านซ่อมรถหรือไม่ เห็นใครเขียนป้ายปะนั้น มึงตามมาเลยยืนโตอยู่ ใช่โตแต่ได้ขึ้นป้ายปะนั้น ไอ้ไรโตตั้งศูนย์ ฮะ ไอ้ไรว่าตั้งศูนย์ เหล็กไฟ ไอ้น้อยเหล็กไฟเพื่อ มาต้องตั้งแป๊บเดียวก็ศูนย์ตอนนั้นนะ พอตั้งศูนย์คือเหล็กไฟ แล้วถ่วงล้อ พอดีทำคันเบ็ด รอยถ่วงให้มันห่อ พอถ่วงล้อรถยนต์ แล้วซ่อมช่วงล่าง พอดีเมียต้องรับตัดขาข้างคิง แม่ม ปีกลั่นกว่าปะ อุบัติเหตุเนี่ยโตนี่ ระเบิดไม่ใช่ธรรมดา แกเบลอระดับติดแอร์ โอ้ย โต อันแต่เล็กตัดยางสวนกูแหละ โตตัดยางสวนกูแต่เล็ก โอ้ ตัดยางสวนมึงแหละ ป่าไม้กูเดินตัดได้แกกูไม่เคยแหลง เดือน 2,000 มั่ง เดือน 3,000 มั่ง กูไม่เคยแหลง แต่เดือนที่แล้วกูเครียดอยู่เลย ร้อยป่าไม้กู 57,000 แล้วไม่ดี ป่าไม้มากปานนั้น ดีปีได้เหยียดแม่มใกล้ไม้ปันกับกูแล้ว อันนี้อุบาทว์กว่าปะ ทองเดือนหน้ากูป่าไม้สัก 200,000 ดิ ช่วยขายที่ปันกันว่า แม่ม บ่ได้ตีว่าปะ เอาแต่กับพี่ทองอย่าทะเลาะกันเลยครับ อันนี้นี่ที่เราบายใจคืนนี้มาพบนะ อ่านรบตาเกียนเลย ที่บ้านเจ้าความสุดยอด อย่าแต่รบกับไอ้โต้ปี้ กูเลยตายไอ้โต้เปรตนี่